สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ คนหลักงัวคนเลี้ยงงัวครับ สาวๆแบบนี้ก็ให้อาหารงัวแต่สาวคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวแองกัสคือเก่าแล้วครับนะครับ กินอาหารหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ผิวพรรณ ตึงๆนะครับโอ้นะครับงามงามพี่น้อง แองกัสนี่กินอาหารดีนะครับงัวแองกัสนะครับ อ่ากินอาหารดีนะครับ ถือว่านะครับ หมดแล้วครับสำนีเดี๋ยวเพิ่นสักหน่อยเพิ่นกสิเลียหมดล่างเองนะครับ อ่ามื้อนี้ผมกสิ ได้รอบนะครับล่างนะครับบ่อน้ำนะครับให้นะครับ อ่าทำความสะอาดสามมื้อเทื่อนึงนะครับ เพื่อสุขภาพของงัวเนาะพี่น้องเนาะ กินอิ่มแล้วนะครับเพิ่นก็เลียเล่นๆไปนะครับ แองกัสนะครับโอ้นะครับ กินเก่งนะครับพี่น้องแองกัสนี่โอ้ผมถือว่างัวแองกัสนี่กินอาหารเก่ง นะครับ <coughs> โครงสร้างก็ดีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อ่าเป็นงัวปีกว่าๆนะครับนำเขามาขุนในคอกนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงได้มาประมาณ นะครับสี่ห้าเดือนแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับแองกัสนะครับ นะครับ กินเก่งนะครับอ้วนดีนะครับพี่น้อง ผิวพรรณดีนะครับ อาหารก็คือจังคือผมได้บอกไปนะครับก็คือ นะครับกากมันมักยีดนะครับ สูตรสาโทใส่สาโทน้ำครับใส่เม็ดสาโทน้ำพี่น้อง อ่าแล้วก็ผสมอาหารข้นนะครับ สามถ้วยนะครับ นะตัวนี้งัวรุ่นใหญ่ผมผสมสามถ้วยนะครับ กากมันนะครับให้ต่อเวลากับหนึ่งถังสีนะครับถังสีหน่อยนะครับ ผสมกับอาหารข้นสามถ้วยนะครับคนๆผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นะครับให้กินนะครับ แต่ละเวลาผมให้กินประมาณนี้นะครับเพิ่นกสินะครับ กินหมดพอดีนะครับแล้วก็สิหยุดกินนะครับก็สิประมาณนี้นะครับพอดีอิ่มนะครับ อ่าถือว่า บ่เหลือหลายนะครับแล้วก็ อ่าพอดีพอดีนะครับคันให้หลายเกินไปนะครับก็สิกินบ่หมดแล้วก็สิเหลือไว้ในร่างนะครับ เวลาเฮาให้อาหารเฮาก็สังเกตเบิ่งนำครับว่างัวเพิ่นนะครับ กินได้ปริมาณส่ำใดนะครับรับได้ปริมาณส่ำใดนะครับ แรกๆเฮาก็นะครับบ่ต้องให้หลายแห้งนะครับเฮาก็ค่อยเพิ่มเพิ่มเอานะครับ เพิ่มไปทีละน้อยนะครับแล้วก็สิมีปริมาณของเพิ่นที่เพิ่นกินต่อวันต่อเวลาได้นะครับ อาหารเฮาก็สิบ่เหลือในร่างหลายนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แองกัสนะครับเนี่ย กินอิ่มแล้วก็สินะครับยืนเชยชมนะครับรอกินฟางนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ ความอ้วนนะครับ แผ่นหลังนะครับ นี่เลี้ยงมาห้าเดือนนะครับ พี่น้อง เลี้ยงได้แค่ห้าเดือนนะครับ แต่ว่าเป็นงัวที่อายุได้พอดีนะครับปีกว่าๆนะครับเขาคอกนะครับ แล้วก็ ถือว่า ได้งัวที่ นะครับสายพันธุ์แองกัสมานี่ กินเก่งนะครับขันเขากินเก่งแล้วเขาก็สินะครับอ้วนเร็วนะครับ พี่น้อง ขันงัวกินบ่เก่งนะครับเฮาเลี้ยงนะครับ ไปโดนปานไหนมันก็บ่อ้วนนะครับ ผม ก่อนหน้านี้ผมเคยเลี้ยงนะครับ สายพันธุ์ใน ชาโลเล่นะครับชาโลเล่แล้วก็เป็น ผสมชาโลเล่บามันนะครับ เอามาเลี้ยง นะครับ กินบ่ใครเก่งนะครับ พี่น้องผมถือว่ากินบ่ใครเก่ง นะครับ แต่ขันเป็นชาโลเล่แบบ นะครับเลือดสูงๆแน่ตัวนั้นก็กินเก่งนะครับ แต่ขันเป็นชาโลเล่ที่ ผสมบามันเลือดบามันสูงนี่ ผมลองเลี้ยงมาแล้วครับ พี่น้องกินบ่ใครเก่งนะครับ แล้วก็อ้วนซ่านะครับ พี่น้อง กินบ่เก่งอ้วนซ่าเสียเวลาเลี้ยงนะครับ อ่าตัวนี้ถือว่านะครับ แองกัสเนี่ยกินเก่งนะครับ นะครับท่านพี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากสิเลี้ยงงัวขุนนะครับอ่าเป็นการเลี้ยงงัวขุนแบบเกรดพรีเมียมนะครับ ผมขอแนะนำให้เลี้ยงนะครับแองกัสนะครับ กับวากิวนะครับแองกัสกับวากิวนะครับ ส่วนชาโลเล่กะอ่า ก็เลี้ยงได้อยู่ครับ แต่ว่าให้หาชาโลเล่ที่มันเลือดสูงๆแน่นะ เป็นชาโลเล่ที่ลักษณะได้นะครับคันสีเลี้ยงชาโลเล่นะครับ คันออกไปทางบามันหลายนะครับกะเกรดเนื้อก็บ่ค่อยได้นะครับ พี่น้อง อ่าผมลองเลี้ยงมาแล้วนะครับ ผมถึงได้มาบอกพี่น้องได้นะครับ อ่าคันเป็นชาโลเล่แล้วไปออกทางบามันหลายนะเกรดเนื้อก็บ่ได้นะครับอ้วนก็บ่ค่อยอ้วนนะครับ กินก็ถึงระยะหนึ่งก็สิกินบ่ค่อยดีนะครับ แต่สำหรับแองกัสนี่นี่เท่าที่ผมเลี้ยงมาก นะครับรุ่นที่แล้วมีแองกัสตัวหนึ่งก็ถือว่านะครับตอบโจทย์ได้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับคราวที่แล้วผมมีแองกัสนะครับทรงสหกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าได้เกรดเนื้อนะครับสูงที่สุดเลยนะครับในรอบนั้น นะครับผมก็เลยรอบนี้ผมก็เลยนำแองกัสเข้ามานะครับ เลี้ยงในคอกอีกสามตัวนะครับทดลองเบิ่งอีกนะครับ เห็นลักษณะการกินนะครับ เห็นรูปร่างของเขาแล้วนะครับ นะครับใหญ่ขึ้นสู้มือนะครับ พี่น้อง เฮาให้อาหารไปนะครับ แต่ละมือนะครับ เพิ่นทำน้ำหนักให้เฮาสู้มือสู้มือนะครับ ก็ถือว่า นะครับผ่านนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ โตใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ผิวพรรณเต่งตึงไปเรื่อยนะครับ กินดีไปเรื่อยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บบ่มีนะครับ เฮาก็ดูแลนะครับ สังเกตสู้มือนะครับ ว่างัวมีอาการเสื่องซึมบ่นะครับคันบ่มีอาการเสื่องซึมก็ถือว่าเพิ่นนะครับ ปกติดีนะครับ คันกินเก่งนะครับ บ่มีเสื่องซึมคันเสื่องซึมยืนบ่กินอาหารเลยนะแสดงว่าเพิ่นอ่า ป่วยนะครับเริ่มสุขภาพบ่ดีแล้วเราก็ต้องนะครับเฝ้าดูแลรักษานะครับ ตามหมอนะครับมาดูแลนะครับ ดูแลได้ทันงัวเฮาก็สิฟื้นเร็วนะครับ คันปล่อยให้งัวนะครับ ป่วยบ่สบายไปนานนะครับมันก็สิสู้ล่มนะครับกินอาหารบ่ได้ มันก็สิเสียเวลานะครับของผู้เลี้ยงไปอีกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็เอาประสบการณ์ที่ผม เลี้ยงเนาะเลี้ยงผ่านมา มาเล่าให้พี่น้องฟังซื่อๆนะครับผมกับบ่แม่นว่าคนที่มีความรู้อิหยังมากมายด้านการเลี้ยงงัวหรอกครับแต่ว่า เป็นการเอาประสบการณ์มาถ่ายทอดให้พี่น้องนะครับที่สนใจอยากสิเลี้ยงงัวนะครับ ขุนแบบ เกรดพรีเมียมนะครับหรือว่าขุนแบบ แทรกไขมันนะครับทรงสหกรณ์นะครับ พี่น้องก็สามารถนะครับเขามาติดตามนะครับเบิ่งสูตรการทำอาหาร กากมันมักยีสต์นะครับสูตรสาโทได้นะครับ ที่ช่อง YouTube ของผมนะครับที่ผมเอาลงไว้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับได้กดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นำนะครับ จะมีคลิปนะครับ การเลี้ยงงัวขุนแบบเกรดพรีเมียมนะครับมีหยังกับมามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ถือว่า เอาประสบการณ์นะครับที่ผมเลี้ยงมาโดยตรงนะครับมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังนะครับ คันพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ อยากถามเรื่องหยังเกี่ยวกับอิหยังนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเกรดพรีเมียมนะครับ ถามมาได้เลยครับถ้าผมรู้นะครับผมรู้ผมก็สิตอบพี่น้องนะครับ ถ้าตัวใดผมบ่รู้บ่เข้าใจผมก็สิไปศึกษาหาข้อมูลนะครับมาตอบพี่น้องนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมเล่าไปก็คืออาศัยว่าประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ผมเลี้ยงมาประมาณเนี่ยตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วครับพี่น้อง เลี้ยงรุ่นที่แรกก็ได้ส่งไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสองนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับ ถือว่าพอมีประสบการณ์อยู่นิดหน่อยนะครับ เลยเก็บมาแชร์มาฝากพี่น้องเนาะนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ